สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้รสอะไรเอ่ย
นี่
เยลลี่นะคะ
เยลลี่
เยลลี่
อันนี้รส
มีสามรส
อะไร องุ่น
อร่อย
เดี๋ยว จาง
อันนี้ พีช
พีช
อันนี้ลิ้นจี่นะคะ อ่ะ แกะ
อันไหนก่อน
เอาทุกอันแหละ จะกินทุกอันเลย
ตัดข้าว
ขยับเข้ามา เร็วๆสิ เรามาชิมดูว่าสามรสนี่มันอะไรไหมป๊าป๊าแกะให้หมดก่อนมานี่ อันนี้รสนี้พีช แล้วเราก็ต้องตัดปะเราต้องตัดหน้าเนี้ย
โดน
ไม่เป็นไร
กินก่อน
มาแกะเฮ้ย อันไหนวะข้างหน้าข้างหลัง เอ้า <laughs> อันนี้สามอันนี้
ใส่ตู้มา
เฮ้ยนี่มันข้างหลังป๊าป๊าต้องข้างหน้า ตัดค่ะ ตัดตรงหัวจ้ะ
เย็นๆเลย
กินแบบเย็นๆนะ ตัดให้หมดเลย
ทางตัดทางนี้
โอ้ยกว่าจะ ได้กินเนาะ1 นาทีผ่านไป <laughs> ไม่ได้กิน
โอ้ยมันไม่เข้าอ่ะ
<laughs> ตัดอันนี้ด้วย
น่า
มันไม่สุด
นะ
ไม่เอา
มันไม่สุดอะไร
มันต้องกว้างๆมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เพื่อนๆมันเป็นบุกอร่อยแบบนี้ อ๋อ ฮิต เอาอันใหม่มา อร่อยอ่ะ ถ้าเราแช่แบบ ให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ
เพิ่งใส่
แล้วแต่คนชอบ อร่อย รสพริกก็อร่อย อร่อย แกะให้หน่อยอันนี้ เอาเจนจีน่ะ แต่รสองุ่นก็อร่อย อร่อยทุกอันเลย ไม่ผิดหวังนะคะ
ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย
ก็ชิมเลยทุกอัน นี่คือนี่อร่อย F ที่ช็อปตุนได้นะคะ SHOPTUL นะคะในเพจ
หนึบหนึบ
เป็นลูกค้าทำผมแล้วเขาก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าขายขนมอร่อย เอฟขนมร้านนี้ไม่ผิดหวัง เสื้อผ้าก็สวยนะคะ หันข้างหน้าไปสิ มันอร่อยอ่ะ ตัดอีก มาชอบกินนี้ ลิ้นจี่อร่อยอ่ะ นี่มันเหนียวหนุบๆเลยอ่ะ มันเหนียวดี มันแบบไม่เละอ่ะ มันกินแล้วมันหนึบๆอ่ะ อันนี้เอามา
อืมยังไม่ได้ชิมเลย อืม อืม
อะไรเนี่ย แล้วทำไมต้องกินด้วยกัน แบ่งกัน อ้าว มันก็มีเอาเหมือนกันเหรอ มา
อืม
ไป
เมื่อกี้อร่อย
ใช่ อร่อยทุกรสอ่ะ
อืม
อ๋อ อืม ลองตัดไข่ปะ โอเค บ๊ายบาย